จริงเหรอ
อะไรนะ
ให้เน็ตไปยืนตากแดด
ถ่ายรูปถ่ายรูปเหงื่อก่อนไหมเล่า
บังหน้าค่ะน้องไบร์ท
บังหน้าไบร์ทมือ
พี่โกรธใครอ่ะ
โอ้งาม
ซื้อยังซื้อยังซื้อยัง
ซื้อเสื้อแล้ว
นี่
ยังยัง
เอาหมดแล้วมั้งหมดยัง
หาซื้อยากแล้ว
หาซื้อยาก ยากมาก
มันฮอตไง
ไม่ใช่ มันหมดเขตแล้ว มันหมดเขตของมันแล้ว
ได้ใหม่
รอหน้าปกขอให้ได้แขนนะ
เห็นยังไหม
เห็นแบบเมื่อกี้ดีกว่า มองบนมองบน
มันแดงอยู่อ่ะ
จมูก
ไม่แว่นไงแว่นแบบ
พยายามไม่ธรรมชาติ
นี่ธรรมชาติอยู่
ธรรมชาติลงโทษไม่ไม่ไม่เน้นไม่เห็นเหนียนเน้นไม่ต้องเกรงคอ มันไม่เห็นไงไม่ต้องเกรงคอ
ไม่เหนื่อยว่ะ
เออไม่มีไม่มีไม่มีไม่ต้องเกรงไม่ต้องเกรง
เล่น
ธรรมชาติธรรมชาติ
นี่ธรรมชาติ
สวยแล้วเฮ้ยลมพัดลมพัดอุ้ยนางเอกมิวสิก
โอเคยัง
ปิดหน้าเลยดีกว่าใจเย็นใจเย็น
โผล่มาเป็นตาดู
ปอ
อีกหน่อยนี้จะกินต้นไม้ต้นนี้
เนี่ย
ไม่เห็น
ไม่เห็นหรอแต่อย่ามาใกล้ๆสิเอาแล้ว
โทรศัพท์